กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ อาณาจักรฟลอร่ามีทุ่งดอกไม้กว้างใหญ่ที่สวยงามที่สุดในโลก และเป็นที่รู้จักในชื่อดอกไม้มหัศจรรย์ ผู้ที่ดูแลทุ่งแห่งนี้ก็คือเจ้าหญิงฟีโอร่า นางมีพลังวิเศษที่สามารถทำให้ดอกไม้บานและนำความสุขมาสู่ทุกคน แต่แล้วแม่มดดาเลียผู้ชิงชังความงามก็วางแผนทำลายทุ่งดอกไม้ นางเสกให้ดอกไม้ทุกดอกเหี่ยวเฉา และส่งพายุร้ายพัดผ่านอาณาจักร ไม่มีใครสมควรได้รับความสุขจากดอกไม้งดงาม แม่มดกล่าวด้วยเสียงหัวเราะอันชั่วร้าย เจ้าหญิงฟีโอร่าเศร้าใจมาก นางพยายามใช้พลังเยียวยาทุ่งดอกไม้ แต่มันกลับไร้ผล เจ้าหญิงจึงตัดสินใจเดินทางไปยังภูเขามังกรลมตามคำแนะนำของเอลลิลี่ เพื่อขอความช่วยเหลือจากมังกรวิน ผู้มีพลังแห่งสายลมบริสุทธิ์ ระหว่างทางเจ้าชายไลอันได้ยินเรื่องราวของนาง และอาสาร่วมเดินทางไปด้วย พวกเขาต้องเผชิญกับป่าพิษและแม่มด และปีศาจเงาที่พยายามขัดขวาง แต่ด้วยความกล้าหาญและไหวพริบของพวกเขาฝ่าฟันอุปสรรคมาได้ ในที่สุดพวกเขาก็พบมังกรวิน ซึ่งยอมช่วยเหลือโดยใช้ลมหายใจศักดิ์สิทธิ์พัดพาคำสาปออกไป และทำให้ทุ่งดอกไม้กลับมาเบ่งบานอีกครั้ง แม่มดดาเลียโกรธจัด นางพยายามใช้เวทมนต์โจมตีเจ้าหญิง แต่เจ้าชายไลอันปกป้องนางไว้ และด้วยพลังแห่งความรัก ความดีเจ้าหญิงฟีโอร่าได้ปลดปล่อยแสงแห่งความเป็นธรรมชาติ ทำให้แม่มดพ่ายแพ้และหนีไปตลอดกาล
ไงกันบ้างคะกับเรื่องนี้ ถ้าทุกคนชอบเรื่องนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ให้กับช่อง Story Dream เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ